สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์ความประทับใจกับ เอ ไอ เอส อีกอันหนึ่งอันนี้ ประทับใจส่วนตัวล้วนๆ อยากแชร์ล้วนๆเลย คือ เอ ไอ เอส เนี่ยแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเขาจะ โทรมาเตือน ถ้าผมใช้แพ็กเกจเกินแพ็กเกจอย่างเช่นโทรเกินเน็ตเกินเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรมาถามแล้วว่า ใช้งานปกติไหมหรือว่าเป็น peak ช่วงเดือนนี้ปกติจะใช้แบบนี้ยาวๆ ถ้าไปเกินแบบนี้เขาแนะนำให้ปรับโปรโมชั่น อันนี้ก็เห็นถึงความใส่ใจลูกค้านะ แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งที่ล่าสุดเนี่ย ที่ประทับใจเลยก็คือว่า เปลี่ยนโปรไม่ได้เปลี่ยนโปรคือสมัครแพ็กเกจดูบอลที่กำลังจะเปิดฤดูกาลนะ ก็ พอเราสมัครแพ็กเกจไป ก็มีสายจาก หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า เบอร์ call center ของ เอ ไอ เอส อะโทรหาเกือบทุกวันนะแต่ไม่ได้รับ คือโทรมาจังหวะไม่ได้สักที พอโทรมาไม่รับก็มีข้อความมาบอกว่าจะโทรมาคุยเรื่องแพ็กเกจฟุตบอลแล้วมีวันหนึ่งได้จังหวะรับเขาก็บอกว่าที่ติดต่อมาก็คือเพื่อที่จะบอกว่ากล่องอะที่เป็นรุ่นเดิมอะผมใช้ เอ ไอ เอส มานานแล้วนะกล่อง เอ ไอ เอส Playbox ที่เป็นรุ่นเดิมอะมัน มันไม่รองรับก็เลยบอกว่าจะเปลี่ยนกล่องให้ใหม่ผมถามว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกไม่มี อ่าไม่มีก็นัดหมายวันแล้วก็เข้ามาจัดการให้เลยวันนี้ก็เข้ามาจัดการให้นะครับพอดีพรุ่งนี้มีไอ้ นัดการกุศลพอดีเนาะเป็น หนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลอาทิตย์ถัดไปอันนี้ก็แค่อยากจะแชร์ประทับใจส่วนตัวนะว่า เขาก็ดูแลลูกค้าดีนะ เอ ไอ เอส ถ้าใคร กำลังมองว่าจะเปลี่ยนแพ็กเกจหรือว่าเปลี่ยนเบอร์หรือจะสมัครไอ้ดูบอลพรีเมียร์ฤดูกาลนี้ลองดูครับลองดูนะของเขาดีแล้วก็นี่ก็คือกล่องใหม่ที่ว่าเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลย นะอันนี้ส่วนตัวล้วนๆนะครับชอบชอบขอบคุณครับ